การทำสปารถบรรทุก ด้วยเครื่องปั๊มน้ำแรงดันสูง 1. ล้างด้วยน้ำเปล่าให้ทั่วรถนะครับ 2. ฉีดน้ำยาทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที 3. ล้างน้ำยาออก ให้ทั่วตัวรถนะครับ สภาพหลังจากล้างน้ำเปล่าเสร็จนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่ ฝากกดติดตามและกด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ